สู้กับคนโง่เหนื่อยกว่าสู้กับโจร ก่อนหน้านี้ก็เคยคิดนะ สู้กับคนโง่มันจะเหนื่อยกว่าโจรยังไง โจรน่ะเรารู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่คนโง่มันจะทำอะไรได้ เรื่องที่มันทำอ่ะก็มีแต่เรื่องโง่ๆใช่ไหม ที่คิดอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าเราประเมินศักยภาพของคนโง่ต่ำเกินไป ถ้าจะให้อธิบายนะ ก็ต้องยกคำพังเพยขึ้นมาอีกประโยคนึง ที่เขาบอกว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า เราโกรธ เราโมโห เราก็เลยเป็นคนโง่ คนบ้า ก่อนหน้านี้เราไม่ได้โง่นี่ ใช่ไหม เราโกรธเราถึงโมโหไง เราก็เลยเป็นคนโง่ ถ้าเราเป็นคนโง่ตอนที่เราโกรธ แสดงว่าไอ้คนโง่ มันโง่มาก่อน มันโง่มานานกว่า เราอะเป็นคนโง่มือใหม่ไง ประสบการณ์เรายังไม่มี เราจะสู้คนที่อยู่มาก่อนได้ไหม ประสบการณ์เยอะแยะขนาดนั้นน่ะ โอกาสชนะแทบไม่มีเลย ขึ้นชื่อว่าคนโง่นะ เราก็รู้กันอยู่แล้ว ทุกสิ่งอย่างที่คนโง่ทำเนี่ย มันจะไม่ส่งผลดีกับใครเลย หาประโยชน์ไม่ได้ และบ่อยครั้งนะ มันก็ส่งผลร้ายกับตัวเองด้วย ถึงได้ชื่อว่าคนโง่ไง คนโง่เขาทำอะไรเนี่ย เราหาประโยชน์ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราไปสู้กับคนโง่ โอกาสชนะก็น้อย ต่อให้ชนะขึ้นมา ก็ไม่ได้อะไรอีก เหนื่อยไหม เคล็ดลับวิชามารของคนโง่นะ ก็คือ คนโง่มีอยู่ทุกที่ ทุกชนชั้น ทุกฐานะ เป็นอาจารย์ก็โง่ได้ เป็นนายกก็โง่ได้ เป็นแม่ทัพก็โง่ได้ ความโง่เนี่ยมันไม่เคยเลือกสถานะอะไรเลย มันทัดเทียมเสมอภาค ยิ่งไปกว่านั้นนะ คนโง่เขาจะทำอะไรที่เราไม่คิดว่าเขาจะทำ มาในเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึง แล้วก็มันมีจังหวะที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ แต่คนโง่เขาก็ทำได้ นี่แหละ ศักยภาพของคนโง่ คนโง่ที่เขาโง่อยู่แล้วเนี่ย เราก็รู้ว่าเขาโง่ใช่ไหม แล้วก็มีคนโง่ที่โง่ยิ่งกว่าโง่อีก คือใครรู้ไหม คือคนที่คิดหาผลประโยชน์จากคนโง่ ทุกสิ่งอย่างที่คนโง่ทำอ่ะ มันไม่ก่อให้เกิดผลดี มันทำประโยชน์อะไรไม่ได้ คนในสังคมอ่ะ ยังต้องช่วยกันรับผิดชอบ สิ่งที่คนโง่มันทำ เต็มใจไม่เต็มใจ เราก็ต้องเป็นคนเก็บกวาดผลจากการกระทำนั้น คนโง่มันทำอย่างเงี้ย ใครอ่ะ คนที่โง่ยิ่งกว่าไง ไปหาผลประโยชน์จากคนโง่ ซวยที่สุด ชิบหายมากที่สุด คนโง่มันทำอะไรไว้อ่ะ มันชิบหายแค่ไหน โง่ยิ่งกว่าโง่ ชิบหายยิ่งกว่านั้น รับผิดชอบกันไหวไหม ไม่ได้พูดถึงคนโง่นะ คนโง่รับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้ว พวกเราที่อยู่สังคมเดียวกับมันเนี่ย กับคนโง่เนี่ย เราอะร่วมกันรับผิดชอบไหวไหม ของฟรีไม่เคยมี ของดีไม่เคยถูก ทุกอย่างต้องมีการแลกเปลี่ยน แล้วเราจะรอดูนะ ตอนจบจะเป็นยังไง สวัสดี